สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับไพ่ยิปซีนครปฐมแอปนัชชานันกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ Pick a Deck เหมือนเดิมเลยนะคะ EP นี้ก็เดินทางกันมาถึง EP ที่ 213 แล้วนะคะ กับหัวข้อ Pick a Deck ที่มีชื่อว่าช่วงเนี้ยเขาอะได้เข้ามาส่องเฟซคุณบ้างไหมนะคะ คืออันเนี้ยอาจจะหมายรวมถึง LINE IG Story ต่างๆนะคะ เป็นแบบช่องทาง socialmedia ทั้งหมดนะคะ แต่แอปก็จะเกริ่นว่าเป็นเฟซหลักๆนะคะ ค่ะ กติกาก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ ให้หลับตานึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือจากนั้น ให้ท่านนึกถึงหัวข้อที่แอปตั้งไว้นั่นก็คือ ช่วงนี้เขาคนนั้นน่ะได้เข้ามาส่องเฟซไลน์ IG โซเชียลต่างๆของเราบ้างไหมนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วอธิษฐานเสร็จแล้วนะคะ ลืมตาขึ้นมาก็จะพบกับกองการ์ดทั้งหมด 4 กองนี้ 4 deck นะคะ ก็จะมีบลูเบอรี่ ทับทิม กีวี และเชอร์รี่นะคะ ค่ะ จากนั้นท่านก็เลือกกองที่ท่านถูกใจหรือรู้สึกว่ามัน ดึงดูดสายตาเราเราก็เลือกกองนั้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแอปจะให้เวลาทุกท่านในการตั้งจิตให้เป็นสมาธิและเลือกกองไพ่ที่ถูกชะตานะคะ ราวๆ1นาทีนะคะ โอเคค่ะ เริ่มเลยค่ะ โอเคค่ะ แอปหวังว่าทุกท่านก็คงจะเลือกกองการ์ดที่ถูกใจกันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอปก็จะเริ่มที่กองแรกเลยนั่นก็คือบลูเบอร์รี่นะคะ เดี๋ยวแอปขออนุญาตเก็บที่เหลือออกมาก่อนนะคะ โอเค เรามาเริ่มที่บลูเบอร์รี่กันได้เลยนะคะ กองที่1นะคะมาดูกันว่าช่วงนี้เขาคนนั้นได้เข้ามาส่องเฟซไลน์ IG หรือ socialmedia ต่างๆของเราบ้างไหมนะคะ มาดูกันค่ะ ว่าช่วงนี้เขาได้ส่องบ้างไหมนะคะ ค่ะ ใบแรกเลย 4 ดาบนะคะ ใบที่2 2ถ้วยนะคะ ใบที่3 9เหรียญนะคะ แล้วใบที่4พระสังฆราชนะคะ ค่ะ ถามว่าช่วงนี้เขาได้มาส่องเฟซส่องไลน์ IG โซเชียลต่างๆของคุณบ้างไหมนะคะ ค่ะ เขาเข้ามาส่องอยู่ค่ะ ถามว่าบ่อยไหมก็ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ประมาณ 50% เหมือนประมาณแบบว่าใน1วัน ก็ถ้าเขาว่างหรือว่า ถ้าเขาแบบ เลิกงานแล้วเขาก็จะส่อง คืออาจจะไม่ได้ส่องตลอดเวลา ไม่ได้ถึงขั้นหมกมุ่น แต่ก็ส่องอยู่เรื่อยๆอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่องเวลาที่ว่าง เพราะเขาเองก็ดูรักแล้วก็แคร์คุณมากๆเลย ถึงเขาจะพฤติกรรมเขาจะดูไม่ออกว่าส่อง แต่จริงๆก็ส่องอยู่เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้นะคะโอเค ทีนี้มาดูกันต่อว่าส่องเขาเข้ามาส่องแล้วช่วงเนี้ยส่องเฟซคุณส่องไลน์ส่อง IG Story ต่างๆของคุณเนี่ยเขาส่องแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะ พอไปส่องแล้วเขารู้สึกยังไงนะคะ ใบแรกเลย10ไม้นะคะ ใบที่2 The Star ค่ะ ใบที่3 9เหรียญนะคะ แล้วใบที่ 4 10ถ้วย โอ้โห ถามว่าเขาส่องเฟซส่องไลน์ส่อง IG อะไรคุณแล้วอะ story คุณแล้วเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่า เขามีความสุขอะเขามีความสุขที่แบบเขาเลิกงานมาเหนื่อยๆแล้วเขาได้มาเห็นเฟซคุณเห็นเรื่องราวต่างๆในชีวิตของคุณนะคะในช่องทางโซเชียลเขาเห็นแล้วแบบเขามีความสุขนะเขาหายเหนื่อยเลยเขารู้สึกว่าโอ้เห็นแล้วเขาฟินนะเขาแบบเขามีความรู้สึกว่ามันเป็นความสุขของเขาอย่างหนึ่งเลยพอเขาได้เข้ามาเจอรูปคุณในเฟซคุณ เขารู้สึกว่าแบบคุณสวยมากเลยคุณดูมีความสุขกับตัวคุณเองนะคะแล้วเขายิ่งส่องเขาก็ยิ่งรู้สึกชอบคุณยิ่งรู้สึกรักคุณยิ่งรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยาก จะให้ได้คุณเป็นแฟนหรืออยากที่จะได้เรามาเป็น <laughs> คู่ชีวิตเหมือนอารมณ์แบบดูคิดจริงจังไปเลยเหมือนเขารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ดูเลอค่ามากเลยอะแบบดูมีความสุขด้วยดูแบบว่าไม่ค่อยสนใจใส่ใจเขาก็จริงแต่เขาเข้ามาดูกิจกรรมต่างๆในเฟซไลน์ IG ของเราอะเขาก็รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ดู แบบดูรักตัวเองดีจังเลยแล้วก็ดูสวยงามด้วย performance ภาพลักษณ์สวยงามนะคะใส่เสื้อผ้าอะไรหรือทำกิจกรรมอะไรก็ดูดีไปหมดเลยเหมือนดาราเลยอะไรเงี้ยเหมือนเขาชอบมากเขาเข้ามาดูแล้วเขาก็หายเหนื่อยมันก็เหมือนเป็นการดูแล้วแบบเขารู้สึกว่าวันนี้ทำงานมามีเรื่องเครียดอะไรมาเขาหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยเมื่อได้เข้ามาเห็นเฟซคุณมันทำให้เขามีความสุขมากๆเลยนะคะโอเคค่ะนี่ก็คือคำตอบของกองบลูเบอร์รี่นะคะ ต่อไปมาดูกองที่2เลย ค่ะ โฟกัสหลุด กองที่2เลยนั่นก็คือทับทิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทับทิมกันว่า เขาช่วงเนี้ยเขาได้เข้ามาส่องเฟซไลน์ IG หรือโซเชียลช่องทางต่างๆของคุณบ้างไหมนะคะมาดูกันค่ะกองทับทิมนะคะ ใบแรกเลยราชาดาบนะคะ ใบที่2ฤาษีค่ะ ใบที่3ตึกถล่ม แล้วก็ใบที่4 10ไม้เท้า แอปมองว่า คนคนนี้ที่คุณนึกถึงอะช่วงนี้มาส่อง โซเชียลส่องเฟซส่องไลน์ไอจีเลยคุณบ้างไหมแอปมองว่าเขาส่องเยอะมากๆเลยค่ะ <laughs> คือแบบว่า 100% แอปตีให้แบบ 90% ขึ้นไปเลยคือแบบเขาดูตลอดเหมือนเขาเป็นกังวลเรื่องคุณเหมือนเขาเครียดอะไรสักอย่างนึง เขาดูไม่สบายใจอ่ะคือเขามีความเครียดหรือคิดมากอะไรเกี่ยวกับตัวคุณในช่วงเนี้ยแล้วเขาก็เข้ามาส่องตลอดส่องแบบถี่มากเลยอ่ะ <laughs> คือทำงานก็ส่อง เหมือนส่องตลอดเวลาดูเขาเครียดๆไม่แน่ใจว่า คุณกับเขาทะเลาะอะไรกันมาหรือเปล่าหรือคุณบล็อกเขาหรือคุณ แบบ เงียบๆไปจากเขาหรือเปล่าเขาเลยกังวลน่ะเขามาส่องตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย ดูเขาเครียดหรือเขาอาจจะหึงหวงระแวงอะไรเราสักอย่างนึงอ่ะก็สรุปส่องนะคะแล้วก็ส่องหนักด้วยส่องแบบ ดูสภาพจิตเขาไม่ค่อยโอเคเหมือนแบบส่องไปแล้ว เหมือนเขาดูเครียดเรื่องคุณน่ะเขาส่องตลอดเลยอะอ่ะทีนี้มาดูกันว่าเขาส่องแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ใบแรกเลย7ดาบนะคะ ใบที่2 The Star ใบที่3 Death นะคะ ใบที่4กงล้อโชคชะตาถามว่าความรู้สึกพอเขาส่องแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะเขามีความรู้สึกว่าแว็บแรกอะเขารู้สึกว่าคุณสวยน่ารักและมีเสน่ห์มากๆอันนี้ในแง่แบบรูปร่างหน้าตาสมมุติถ้าคุณถ่ายรูปตัวเองหรือถ่ายกิจกรรมอะไรบางอย่างเขาได้เห็นรูปคุณ เขารู้สึกว่าคุณแบบดูมีเสน่ห์ทางเพศสูงมากสูงปรี๊ดแบบเขาเห็นแล้วเขาแบบอยากกินแล้วนะเขารู้สึกเป็น18บวกกับเราเลยทีเดียวแล้วเขาก็รู้สึกชอบในความสดใสน่ารักของเราความมองโลกในแง่ดีของเราแต่ในอีกมุมมองหนึ่งที่เขารู้สึกต่อมาก็คือเขาก็รู้สึกเหมือนเครียดมากเลยอะเหมือนเขารู้สึกว่า เนี่ยชีวิตคุณในเฟซใน LINE IG ต่างๆเนี่ย มันดูน่าจีบอะเหมือนถ้าผู้ชายคนไหนมาส่องมาดูอะ จะต้องอยากจีบคุณอยากจะรักคุณหรืออยากจะเข้ามาแบบว่าอยากได้คุณเป็นแฟนแน่เลยฉันจะทำยังไงดีนะเหมือนเขาก็เครียดอะค่ะเขากลัวว่าจะมีใครมาแย่งคุณไปเหมือนออกแนวอารมณ์หึงหวงอารมณ์แบบ ทำยังไงดีแบบผู้หญิงคนนี้สวยมากฉันหวงฉันหึงแอปไม่แน่ใจว่าเขาเป็นแฟนเรา แบบจริงจังหรือว่าเขามาแอบชอบนะแต่เขารู้สึกเขาชอบดูโซเชียลของเราหนักมากนะคะหนักจริงๆแล้วก็ดูไปก็ชอบไปแล้วก็มีเครียดไปด้วยคิดมากกังวล ในกรณีที่เป็นแฟนเก่ามาดูก็อารมณ์แบบเสียดายสุดๆไปเลยอะเหมือนรู้สึกว่าฉันไม่น่าเลิกกับเธอไปเลยฉันน่าจะดูแลรักษาเธอให้ดีกว่านี้นะฉันน่าจะแบบ ทำดีๆกับเธอรักเธอให้มากๆนะเหมือนเขาอารมณ์เสียดายอะถ้าเป็นในกรณีแฟนเก่านะเขาเข้ามาดูแล้วเขาจะเสียดายเรามากเลยเพราะว่าเขาอาจจะเห็นชีวิตเราดีขึ้นหรือสวยขึ้นน่ารักขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เขาก็มีความรู้สึกว่าพอเขาได้เข้ามาส่องเฟซเราหรือ LINE IG เลยก็ตามเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราจริงๆเหมือนอารมณ์แบบถ้าเป็นแฟนกันก็ส่องแล้วก็อยากเจอเลยอยากไปหาที่บ้านเลยหรือถ้าไม่ได้เป็นแฟนก็ แอบชอบกันก็จะรู้สึกว่าเอ้ย ฉันอยากที่จะแบบเข้าหา เขาอยากจะเข้าหาเรานะเขาอยากที่จะแบบมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราอยาก ไปกินข้าวด้วยหรือว่าอยากไปเห็นในชีวิตจริงเราว่าเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนดูเขามีความสุขด้วยแล้วก็ทุกข์ใจด้วยในเวลาเดียวกันเพราะว่าเขารู้สึกว่าคนดีๆแบบเราอ่ะจะมีใครมาแย่งเขาไปไหมหรืออีกในหนึ่งเขาอาจจะอะไรอาวรณ์เราก็ได้เพราะว่าคุณกับเขาอาจจะทะเลาะกันมาแล้วห่างกันไปหรือเลิกกันไปแล้วแบบมาส่องแล้วก็แบบเครียดอะแบบเสียดายรู้สึกผิดรู้สึกเศร้าที่เสียคนดีๆอย่างเราไปแล้วอยากจะกลับมาคืนดีอะไรประมาณนี้นะคะโอเคค่ะนี่ก็คือคำตอบของทับทิมนะคะ ต่อไป กีวีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกีวีกันว่าช่วงเนี้ยเขาคนนั้นน่ะได้เข้ามาส่องเฟซไลน์ IG story โซเชียลต่างๆของคุณบ้างไหมนะคะ ใบแรกเลย9ไม้เท้านะคะ ใบที่2 8ดาบนะคะ ใบที่3ราชินีเหรียญนะคะ ใบที่4นะคะเด็กเหรียญ ถามว่าเขาเข้ามาส่อง เฟซคุณไลน์คุณ story IG ต่างๆของเราบ้างไหมอันนี้ชัดเจนว่าส่องนะคะ คือเขาดูตลอดเวลาดูเขากังวล ดูเครียดๆอะค่ะเหมือน เขาเหมือนอยากจะรู้ว่าปฏิกิริยาคุณตอนเนี้ยเป็นยังไงโพสอะไรถึงเขาไหม หรือไปไหนทำอะไรหรือเปล่าออกแนวแบบดูกังวลน่ะดูรู้สึกไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตเหมือนส่องบ่อยอะค่ะส่องตลอดเวลาเลยเหมือนส่องเพราะว่ากังวลอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเราอะ เหมือนเขารู้สึกว่าเขาอยากจะรู้ชีวิตของคุณ หรือตอนนี้คุณ ไม่พอใจอะไรเขาไหมแบบหรือคุณอาจจะโพสอะไรเศร้าๆเครียดๆแล้วเขาไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยเหมือนประมาณว่าเขาอยากจะมาดูว่า คุณเป็นยังไงคุณเครียดอะไรไหมหรือชีวิตคุณเป็นยังไงดูถามว่าส่องไหมส่องบ่อยอยู่ค่ะก็ดูส่องตลอดเพราะว่าใจเขาอะค่อนข้างกังวลเรื่องเรามากพอสมควรนะคะ อ่ะทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า เขาเข้ามาส่องแบบเนี้ยช่วงเนี้ยแล้วส่องแล้วเขารู้สึกยังไงนะคะ ใบแรกเลยราชินีถ้วยนะคะ ใบที่สองสี่เหรียญ ใบที่สามสี่ไม้เท้า ใบที่สี่สองถ้วยโอ้โหไพ่ออกมาแบบ ฟีลแบบรักโรแมนติก นะคะ ออกมาดีมากเลยเขาส่องแล้วเขารู้สึกยังไงกับเราอ่ะ ก็ เขารู้สึกอย่างแรกเลยอ่ะเอ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้น่ารักจังวะทำไมสวยจังดูมีเสน่ห์ดูวางตัวดีหรือว่า เขามองว่าคุณโพสต์อะไรแต่ละอย่างอ่ะดูภาพลักษณ์ดีแล้วก็ดูวางตัวเหมาะสมดูเป็นผู้หญิงแบบเรียบร้อยน่ารักเป็นกุลสตรีหรือว่า อาจเขามองว่าเราดูเป็นแบบ เป็นผู้หญิงที่ดีอ่ะดูสวยด้วยน่ารักด้วยกิริยามารยาทเรียบร้อยหรือเขาอาจจะมองว่าเฟซเราดูแบบนิ่งๆดูไม่ค่อยโพสอะไรมากมายแต่โพสทีนึงก็แบบ แบบสวยเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนเม้นคนไลค์เยอะไปเลยเหมือนเขาเห็นถึงความสวยความน่ารักแล้วก็ความนิ่งๆของคุณเนี่ยเขารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ดูฟอร์มดีดูมาดดีดูมีความสุขแล้วก็ดูมีสุขภาพจิตที่ดีอะไรเงี้ยเขาชอบมากเลยนะคะแล้วเขาก็มีความรู้สึกหวงแหนในตัวคุณรู้สึกว่า ไม่อยากให้คุณไปเป็นแฟนใครเธอต้องเป็นแฟนฉันคนเดียวเหมือนเขาจะดูรักคุณมากกว่าเดิมยิ่งเขาเข้ามาส่องเขาก็จะยิ่งรู้สึกหวงแหนในตัวเรายิ่งรู้สึกว่า เฮ้ยผู้หญิงคนนี้ก็คือคนที่ฉัน อยากจะเป็นแฟนด้วยในอนาคตอยากจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน เหมือนเขาดูหึงเราหรือว่ามองว่าเราเป็นสมบัติของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกชอบเรารักเรา รู้สึกดีกับเรามากๆเลยในทุกๆอย่างที่เราโพสต์เหมือนเข้ามาดูแล้วมีความสุขอะค่ะแล้วก็ดูเพิ่มความรักที่มีต่อเรายิ่งขึ้นไปอีกนะคะโอเคค่ะนี่ก็เป็นคำตอบของกรีวีนะคะ อ่ะแล้วก็มาดูกองสุดท้ายเลยนะคะนั่นก็คือเชอรี่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเชอรี่กันว่าในช่วงเนี้ยช่วงใกล้ๆเนี้ยเขาคนนั้นได้เข้ามาส่องเฟซไลน์ IG Story โซเชียลต่างๆของเราบ้างไหมนะคะมาดูกันค่ะ ใบแรกเลยนักรบไม้นะคะ ใบที่สองสี่เหรียญ ใบที่สาม Judgment แล้วใบที่สี่ เก้าเหรียญ อ่ะสำหรับคนกองเชอรี่นะคะถามว่าช่วงนี้เขาได้เข้ามาส่องเฟซไลน์ IG Story โซเชียลต่างๆของเราบ้างไหมนะคะจากหน้าไพ่อ่ะอันนี้ส่งค่ะแต่ว่าอาจจะแบบ ประมาณว่าถ้าช่วงไหนงานเขายุ่งเขาก็อาจจะแบบว่าไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลยไม่ได้เล่นโซเชียลเลย ก็จะไม่ได้ส่องนะคะ แต่ถ้าเขาว่างงานเลิกงานปุ๊บเขาก็จะส่งทันทีเขาก็รู้สึกว่ามันก็เป็นกิจวัตรประจำวันของเขาอะที่เขาจะต้องดูเรื่องราวในชีวิตของเราว่าเราเป็นยังไงบ้างเครียดหรือเศร้าหรือมีความสุขหรือไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาอยากจะรู้สถานการณ์ชีวิตเราความรู้สึกของเราตอนนี้ว่าเป็นยังไงค่ะถามว่าส่องไหมเขาส่องอยู่ค่ะแต่มักจะส่องตอนที่ว่างๆแบบเลิกงานแล้วหรือว่า อยู่ในช่วงรีแลกซ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อว่าเขามาส่องแล้วเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ใบแรกเลย Judgment นะคะ ใบที่สอง10เหรียญ ใบที่สามหนึ่งไม้เท้า แล้วใบที่สี่สองดาบ เดี๋ยวแอปขอขยาย Judgment ก่อนนะคะ Judgment จะเป็น Temperance ขอขยาย2ดาบ1ใบนะคะ2ดาบจะเป็น9เหรียญ กองเชอรี่นะคะถามว่าเขาเข้ามาส่องแล้วรู้สึกยังไงบ้างเขามีความสุขค่ะใจหนึ่งมีความสุขเขารู้สึกว่าเขาเข้ามาส่องแล้วเขาได้เห็นชีวิตของคุณแล้วเขาก็ดูชื่นใจกับ เรื่องราวดีๆในชีวิตของคุณในโซเชียลนั้นๆไปด้วยเช่นคุณอาจจะแบบเพิ่งโพสต์ว่ามีข่าวดีสอบติดที่นี่ที่นั่นหรือได้รับความสำเร็จในเรื่องงาน อะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นข่าวดีต่างๆเขาดีใจกับเรานะเขารู้สึกว่า เขามองว่าคุณเก่งมีความสามารถหรือเขาอาจจะมองว่าเฟซของคุณเป็นเฟซที่แบบ เหมือนมีแต่โพสต์ในเรื่องเกี่ยวกับการงานหรือความสำเร็จหรือโพสต์เกี่ยวกับความแบบว่าความสำเร็จในแง่ธุรกิจการงานเขาแบบดูดีใจดูยินดีกับเราด้วยแต่อีกใจนึงอ่ะเขาก็หงุดหงิดอะค่ะคือเขาก็มีความรู้สึกว่าคุณดูมีความสุขกับตัวคุณเองมากเกินไปแล้วไม่ค่อยสนใจเขา หรือไม่ค่อยโพสต์อะไรที่สื่อถึงเขาเลยคือเขาอาจจะแบบตั้งใจที่จะเข้ามาดูว่าคุณแบบโพสต์เป็นเชิงแบบรักคิดถึงเขาบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณดูเงียบมากเลยอะคุณดูโพสต์แต่แบบ วันนี้แบบงานเป็นอย่างนี้วันนี้ฉันไปเรียนที่นั่นวันนี้ฉันทำกิจกรรมนี้ไปเที่ยวดูมีความสุขคือคุณดูแบบโพสต์เป็นเชิงเรื่องจำเป็นในชีวิตคุณไม่ค่อยโพสต์อะไรที่เป็นรักโรแมนติกหรือว่าสื่อถึงเขาเขาก็ดูผิดหวังนิดหน่อยเขาก็ดูหงุดหงิดนิดหน่อยแต่ในความหงุดหงิดตรงเนี้ยเขาก็รู้สึกว่าคุณดูมีคุณค่านะคุณดูรักตัวเองแล้วมันก็เลยทำให้เขารู้สึกแบบ ยิ่งชอบคุณมากกว่าเดิมนะคะโอเคค่ะนี่ก็คือคำตอบของกองเชอรี่นะคะ โอเคค่ะก็จบลงแล้วสำหรับ EP ที่213ช่วงนี้เขาได้เข้ามาส่องเฟซคุณบ้างไหมนะคะก็จบลงแล้วแอปก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมกันจนจบเลยนะคะในคลิปนี้นะคะค่ะถ้ายังไงใครมีข้อเสนอแนะอะไรนะคะในการทำหัวข้อ Pick a Deck Pick a Card ก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวแอปขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบายจ้า